คนที่ปล่อยหลุดมาเนี่ยก็แสบได้ใจคุยกันอยู่สองคนคุณจะมาดำเนินคดีในข้อหาอะไรก็ดีนะออกมาดำเนินคดีก็จะได้เห็นหน้ากันจะๆไปเลย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
มันคุยกันอยู่แค่สองคน นักการเมืองไม่ทำให้หลุดอยู่แล้ว คนที่ปล่อยหลุดมาเนี่ย ก็แสบได้ใจ ก็แสบได้ใจ นะฮะหนึ่งในสองคนที่คุยกันนั่นแหละครับ คุยกันอยู่สองคนเป็นความลับมันมีคนหนึ่งที่ปล่อย ทุกคนเข้าใจปะ ตั้งใจปล่อย เพื่อ ให้ประเด็นไปลงที่คนอื่นบ้าง และเพื่อจะเบี่ยงเบนประเด็นว่าที่ทำมาทั้งหมดเป็นเพราะถูกคนอื่นรีดไถทีนี้เนี่ยตั้งใจปล่อยเอง และตั้งใจรับเองด้วย ว่าเป็นเสียงตัวเอง แต่ใครปล่อยไม่รู้ นะยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองแต่เทวดาไม่ยอมบอกว่าใคร ขอโทษนะ ถึงแม้จะไม่ต้องบอกว่าใครภายใน5 นาทีผ่านไปเขาก็รู้แล้วว่าใครกัน แต่ว่าผมว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ที่ออกโหนกระแส น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะ จากคนที่คุยด้วยในสาย ในการเจรจา วันนี้บอสก็เลยเปลี่ยนท่าทีมาเป็นออกประกาศให้ทุกคนลบทิ้ง มันจะลบได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะลบ มันไปแล้วทั่วทุกที่ ทำเป็นหวังดีอีกว่าอยากให้ลบ ถ้าไม่ลบจะดำเนินคดีให้โอกาสลบจนถึงวันที่18 5:59 น.ทุกคนถ้าฉะนั้นตอนนี้ ทุกคนรีบ ไปโพสต์ไปแชร์กันให้สุดๆไปเลย แล้วผมถามแบบโง่ๆ คุณจะมาดำเนินคดี ในข้อหาอะไร PDPA ก็ไม่ใช่เพราะมันเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนส่วนรวม มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ข้อที่สอง พิสูจน์ได้ยังไงว่าใคร พูดเพราะฉะนั้นจะดำเนินคดีได้ก็ต่อเมื่อ เราจะได้เห็นหน้าอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่บอสพอลถึงจะดำเนินคดีได้ก็ดีนะออกมาดำเนินคดีก็จะได้เห็นหน้ากันจะๆไปเลยเพราะฉะนั้นคนที่คุยกับบอสตอนนี้นั่งไม่ติด เพราะว่าคุยกับพวกสไตล์นักการเมืองรีดไถอ่ะเขาระมัดระวังแต่ว่าช่วยไม่ได้ เล่นกับคนที่โคตรฉลาด เขาก็ต้องแอบ record แล้วก็มาปล่อยใช้ในยามฉุกเฉิน แต่ปัญหาคือปล่อยไปแล้วน่าจะถูกอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ ถูกอบรมบ่มนิสัยหรือเปล่า ให้รีบมาปฏิเสธวันนี้ว่าไม่เคยจ่ายเงิน เมื่อวานยังจ่ายอยู่เลย เมื่อวานนี้มีหลักฐานชัดเจนอยู่ในโหนกระแสว่า จ่ายไปมากมาย กับหลายๆคนแต่วันนี้บอกไม่ได้จ่าย แล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ในคลิปนี้ไม่เกี่ยวข้อง ต้องรีบกลับมากลับลำเพราะว่า แรง pressure จากเสียงในนั้นอาจจะสูงเทวดาอาจจะขู่แรงอะไรอย่างนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ